พวกเรามีรู้สึกมีความสุขกันทั่วหน้าเลยนะครับ นี่ครับปาร์ตี้ครั้งนี้เราจะไม่ลืมไปตลอดชีวิตครับ
เชิญ วิดีโอด้วย
ไม่ต้องย่อลงมายืนเลย
จงเจริญค่ะ
ไม่ต้องย่อยืน
โอ้โหแก้วสวยมากเลย
นก
ขอให้นกเข้ามาถ่ายรูปให้นกหน่อยใครจะถ่าย
ทุกคน ทุกคน ช็อตต่อไปให้ทุกคน
น้องเฟิร์นแพนหน่อยแล้ว
จิบ กระดกแก้วนะคือแบบดื่มแล้วก็จะถ่ายรูป
วิดีโอ วิดีโอประธานวิดีโอด้วยรูปด้วย
ทุกคนจิบน้ำในแก้วในมือถือของตัวเองแบบดื่มด่ำแล้วถ่ายรูป1 2 3ดื่มด่ำ
ไหนแบบดื่มด่ำ
แปะผ่านไปพัก
ค้างไว้ค้างไว้
โอ้โหรูปออกมา
ค้างไว้สูงสูง ภาพค้างไว้สูงสูง
แบบเนี้ย
อ่ะ
ความฝันของพี่นะ
สะใจพี่น้องมาก
1 2 3ค่ะ
โอ้โหเซอร์ไพรส์ก็ลองเซอร์ไพรส์สะใจเลย
เนี่ยวิดีโอ
พี่น้องจงเจริญ
วิดีโอด้วยถ่ายรูปด้วย
ไม่น้องมาดิน้องมาดิ
กล้องมันถ่ายได้ด้วย
ป้านอมบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีก
โอเค โอเค
นกยังไม่ได้มีรูปเลย
ไม่มีไม่เป็นไร
มาดูกันดิ
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณลุงอาทีนะคะ ที่เป็นตัวแทนของพวกเรากล่าวขอบคุณป้านอมและก็ในโอกาสนี้นะคะก็ขอให้ป้านอมนะคะ ได้กล่าวอวยพรถือโอกาสนี้เป็นการ อวยพรปีใหม่ให้กับน้องๆเลยก็แล้วกันนะคะป้านอมค่ะเชิญค่ะ
สวัสดี
เฮ้ยพี่หมอ ตังตกตังตก
พี่นอมดีใจมาก ปลื้มใจมาก รักมาก ดีใจมาก รักมาก คิดถึงมาก สนุกมากปลื้มปิติมากขอบคุณทุกคนที่มา ขอบคุณมากเนี่ย ความฝันของพี่คือตรงนี้และที่พี่ทำเนี่ยคือตรงเนี้ยเนี่ยอย่าโกรธนะที่ว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อ่ะ จ้าขอบคุณมากขอให้ทุกคนมีความสุข
ไม่โกรธปุดเลย
ขอบคุณมากนะคะ
ครับในโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญป้าออนนะฮะมายืนตรงนี้ครับขอเรียนเชิญป้าออนครับ
โอเคค่ะในโอกาสนี้นะคะขอบพระคุณที่มาหานะคะ พี่น้องเรานิดนึงค่ะนิดนึงนะคะ เงียบเสียงนิดนึงเต้ยขอห่วงเวลานี้นะคะ เต้ยขอห่วงเวลานี้เป็นห่วงเวลาสำคัญของพี่น้องเรานะคะ เราอยู่กันมานานแล้วก็ ทุกคนรู้ป้านอมรู้คุณลุงพาทีรู้ทุกคนรู้ว่าเราเนี่ยมีหัวใจดวงเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยหนักนิดเบาหน่อยคือเราคือพี่น้อง สุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยมันมีแต่ความรักค่ะขอขอบพระคุณ ความเป็นผู้ใหญ่ของป้าป้านะคะของป้านอมป้าออนแม่ทุมทุกคนเลยนะคะขอเสียงปรบมือแล้วก็ชัยโยพร้อมๆกันค่ะ
โอ้ยขนลุกเลยปวดขี้
ขอบพระคุณ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
อะไร
ขอบพระคุณมากๆเลยขอบพระคุณขอบพระคุณ มันอิ่มเอมเนาะก็รู้สึกอิ่มเอมใจจริงๆเลยอะค่ะขอบคุณมากๆเลยเพราะว่า
เพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ
ใช่ค่ะขอบพระคุณขอบพระคุณ
ดีใจเว้ย
ขอบพระคุณขอเสียงปรบมือดังๆอีกรอบหนึ่งแล้ว
มาเลย ได้หมดอยู่ในวิดีโอ
เอาละคุณเริ่ม